มีหมา ก็ต้องพาออกไปเดินทุกวันใช่ไหมครับ Go to walk ใช่ไหม ยิ่งเป็นหมาที่มีพลังเยอะๆ ต้องเอาเขาไปออกกำลังกายค่ะ ไม่เช่นนั้น ถ้าหมาเก็บกดแล้วเป็นไง ฮะ ถ้าหมาเก็บกดไป DP ไหม หมาเก็บกดแล้วก็จะกลายเป็นหมาดุครับ ต้องพาเขาไปเดินทุกวันค่ะ นะ ยิ่งเฉพาะคนที่เลี้ยงหมา คนที่เลี้ยงหมาที่มีพลังเยอะๆ อย่างพวกหมาพิทบูล หมาดุๆนะคะ ต้องพาเขาออกไปเดินค่ะ เพื่อลดพลังก้าวร้าวที่เขาจะกลายเป็นหมาดุ ไปลูกไป ไปเดินไป อือหือค่ะ ต้องพาไปเดินทุกวัน อย่างตัวนี้ดุมากเลย ดุมากเลย แม่ปิดประตูก่อน ดุมากเลย เห่าชาวบ้านเขาไปทั่ว ต้องพาไปเดินทุกวันครับ ไม่ฉะนั้นจะกลายเป็นหมาโรคจิต ไล่กัดคนอื่นเขาใช่ไหม ฉะนั้นแม่ต้องพาออกไปเดินทุกวันจ้า ดูสิ ไป แรกๆก็หน้าบ้านตัวเองเลยค่ะ ไม่ต้องไปไกลหรอกลูก เอ้า ทำไมกินหญ้าล่ะลูก ฮะ กินหญ้าทำไม ไม่สบายเหรอ ที่หมากินหญ้านี่ก็เพราะบางทีท้องเขาไม่สบายนะคะ ยิ่งหมาตัวเล็กๆชิวาว่านะคะ ท้องเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บางทีกินอะไรที่เขาแบบระคายเคืองท้องนะคะ เขาจะรีบออกไปหากินหญ้าใช่ไหมฝนตกอะลูกไปได้ไหม ไปได้ไหม ไปได้ลูก ฝนตกก็ไปปะ ฝนตกก็ไป ไปแล้วครับ มาครับ ดูสิครับ ฝนตกวันนี้